การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพและประสิทธิภาพ เมื่อบ้านเมืองประกอบไปด้วยพลเมืองที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ การพัฒนาประเทศชาติก็ย่อมทำได้โดยสะดวกราบรื่นได้ผลที่แน่นอนรวดเร็ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชที่ต้องน้อมนำไปจัดการศึกษาให้มีคุณภาพสืบไป ท่าตูมถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดี ประเพณีเรือยาว ข้าวหลามขึ้นชื่อเลื่องลือทุ่งกุลา งามตาแม่น้ำมูล อำเภอท่าตูม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดสุรินทร์ ห้าสิบสอง กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับเขตปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเกษตรวิสัย และอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอรัตนบุรีและอำเภอสนม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอจอมพระ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์และอำเภอชุมพลบุรี มีพื้นที่ สิบสี่ ตารางกิโลเมตร มีประชากร เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบเอ็ด แห่ง และอยู่ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง สิบแปด กิโลเมตร
ปัจจุบันมีนายรองรัตน์ จงอุตสาห์ เป็นนายอำเภอ
เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ตามหลักการบริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ
โดยมีนายทวีสิทธิ์ มั่นจิต เป็นผู้บังคับบัญชา
ได้แบ่งเป็นสี่เครือข่ายโรงเรียนจำนวน หกสิบสี่ โรง ดังนี้ เครือข่ายโรงเรียนท่าตูมหนึ่งมีจำนวน สิบสอง โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน และจำนวนนักเรียน สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน และผลงานของสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนบ้านลุงปุง โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม โรงเรียนบ้านหมากมี่ และโรงเรียนบ้านโพนทา เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านลุงปุงเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทต้นแบบ เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบโรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม โรงเรียนบ้านหมากมี่ และโรงเรียนบ้านหนองบัว ได้รับรางวัลโล่เสมาปปส สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และโรงเรียนบ้านตูม เป็นโรงเรียนประชารัฐรุ่นที่สอง ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด เครือข่ายโรงเรียนท่าตูมสองประกอบด้วย สิบเจ็ด โรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน และนักเรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน และผลงานของสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนบ้านโพนครกเป็นสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เครือข่ายโรงเรียนท่าตูมสามมีจำนวน สิบแปด โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยสามสิบเก้า คน และจำนวนนักเรียน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และผลงานของสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนบ้านนานวล รางวัลเชิดชูเกียรติ เอ็ม โอ อี Award สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเภทโครงการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนบ้านท่าศิลา และโรงเรียนไตรคามสามัคคี รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ เด็กไทยแก้มใส ถวายเจ้าฟ้านักโภชนาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านหนองยาง รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเด็กไทยแก้มใส ถวายเจ้าฟ้านักโภชนาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และโรงเรียนบ้านหนองไม้ที รางวัลพระราชทาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เครือข่ายโรงเรียนท่าตูมสี่ประกอบด้วย ตำบลกระโพและตำบลบะ มีจำนวน สิบเจ็ด โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยยี่สิบเก้า คน และจำนวนนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และผลงานของสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนบ้านกระโพ กระโพราชวิทยาคาร ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศรุ่นที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และรางวัลโครงการอย.น้อยระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านโนนสูง ได้รับรางวัลเสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และโรงเรียนบ้านหนองอีดำ รางวัลเชิดชูเกียรติ เอ็ม โอ อี Award สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และชนะเลิศระดับภาค เครือข่ายครูดีเด่นของแผ่นดิน จากมูลนิธิครูดีเด่นของแผ่นดิน นอกจากนี้ได้รับการผนึกกำลังประสานความร่วมมือสนับสนุนบูรณาการการจัดการศึกษาของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนอำเภอท่าตูม
โดยมีนายคำแหงวงฉลาดเป็นนายกสมาคมและนายสมเจตยิ่งยงยุทธนายกสมาคมครูอำเภอท่าตูม
ด้วยความมุ่งมั่นและเข้มแข็งของกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ภายใต้แนวคิด พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่สังคมบรรลุเป้าหมายทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพสร้างความภาคภูมิใจและเกียรติประวัติที่เป็นความทรงจำที่ดีงามอันเกิดจากการสร้างสรรค์ผลงานที่ประจักษ์แก่สาธารณชนควรแก่การยกย่องสรรเสริญประกาศคุณงามความดีเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกัน กล่าวคือ สถานศึกษารางวัลพระราชทานได้แก่ โรงเรียนบ้านปอหมันระดับประถมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนบ้านท่าศิลาระดับประถมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านบัวโคกระดับประถมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนบ้านลุงปุ่งระดับประถมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนบ้านโพนครกระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็กประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนานวลระดับประถมศึกษาขนาดเล็กประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และโรงเรียนบ้านกระโพกระโพราชวิทยาคารระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็กประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลนักเรียนพระราชทานได้แก่ เด็กหญิงจุฑามาศการจักรโรงเรียนบ้านท่าศิลาระดับประถมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เด็กหญิงพิมพิลาการะเกตโรงเรียนบ้านท่าศิลาระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เด็กหญิงน้ำพึ่งแสนดีโรงเรียนบ้านท่าศิลาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเด็กหญิงวริศราศรีมาศโรงเรียนบ้านนานวลระดับประถมศึกษาขนาดเล็กประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ
โรงเรียนในพื้นที่ท่าตูมในวันนี้ เป็นที่คาดหวังของผู้ปกครองชุมชน ซึ่งจะต้องประสานความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างโอกาส สร้างคุณภาพ และสร้างคุณธรรมให้แก่ผู้เรียน ภายใต้แนวคิดสุรินทร์ to Smart ที่ยั่งยืนต่อไป